Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ต้นอะไรนะ แก้วสารพัดนึกนะคะทุกคนเนี่ยสวยมาก ปลูกไว้เหมือนกันแต่ว่าใบมันจะเป็น เชื้อราหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันชอบน้ำ
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay,
มาดูต้นบอนสียายอีทนะคะนี่
ข้าวมันไม่ค่อยจะ enjoy
ดูอุ้ยมันเกิดอันใหม่แล้วเนี่ยป้า
จ้าจ้า
ดูนี่
เกิดอันใหม่แต่แรกแต่มันมีเขามีดอกนะลูกเขามีดอก
นี่ค่ะทุกคนนี่ อุ้ย ไหนดูจับใบได้ไหม
ได้แต่ดอกเขาไอ้นี่ไงดอกเขาเหี่ยวตายไป
เอ้ยเหมื อนใบพลาสติกเลยอะเนี่ยเหมือนกลมมีเลย
ใช่ นั่นแหละ
ดูนะ
แต่ไม่ใช่พลาสติกแต่ของแท้
เออของแท้นะคะเนี่ยแต่ว่าดูหมดมันเหมือน
<laughs> ของแท้
ดูใบของเขา
จ้ะ
สวยมาก
จ้ะเหมือนพลาสติก
ดูเนี่ย แพงไหมเนี่ยต้นแบบเนี้ย
โอ้ไม่รู้จริงนะว่าเขาขายกัน
เออเนี่ย
ยังไงด้านที่เมืองไทย
เนี่ยสวยเนี่ย
แต่ที่นี่ก็มันก็โอเคอยู่นะก็พอไม่แพงหรอกตัว
สวยมาก เดี๋ยวมาดู
มันก็พอแบบซื้อได้
วันนี้เรามาสำรวจบ้านยายอีทนะคะ
ไม่มีอะไรหรอก
ดูเนี่ย
มีแต่ต้นไม้เหี่ยวๆแห้ง
ต้นไม้ ต้นไม้อันนี้ปลูกไว้ที่บ้านก็ดีนะมันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ
ๆจ้ะ
แล้วก็อันนี้ต้นอะไรนะ
นั่นแหละ โมเตล่าเหรอไม่รู้เออแต่ว่ามันเขาเป็น
มอนสเตล่านะคะเนี่ย ดูอุ้ยอันนี้ดอกออกบ้านสีทิศเหรอ
จ้ะดอก จ้ะไอ้บ้านสีทิศจ้ะเรา
สีอะไรเนี่ย
สีขาวจ้ะ
โอ้นี่นะทุกคน
อันนี้เขาก็ต่อก็นะต่อก็น่าจะเป็นสีขาว
เดี๋ยวรอ สีขาว
น่าจะเป็นสีขาวจ้ะ ไม่ต้องผ่านในครัวเลยยังเต็มอยู่เลยในครัว
นี่ นี่ค่ะ
จ้ะสวยจ้ะอันนี้ก็สวย
สวยมาก นี่
จ้ะ
สวยมากสาวน้อยปะแป้ง
จ้ะ
จ้ะ นานๆเนี่ยนานๆจะได้เจอกันนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เต็มไปหมดเลยตรงนั้นนะ
กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปกระเทียมนะคะทุกคนช่วงนี้จะลงให้รัวๆเลยค่ะ นี่ก่อน
เปิดอะไรลูก
ถ่ายวิดีโอ
ดีกว่า ไม่ต้องใส่เยอะนะลูกเนาะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาหวายใส่อีกเดี๋ยวเอาผักใส่ข้างบนด้วยไงตัว
เอา
เดี๋ยวนะ โอ้ใช้ได้แล้วมั้งลูกนี่ นี่เอาใส่เลยจ้ะ เดี๋ยวรอนิดนึงนะเนี่ย รอนิดนึงก็เอาใช้ได้แล้วจ้ะ เนี่ย พ่อนั่นแหละใส่ไป โอเคไหม
มันแข็ง
มันแข็งอยู่มันยังแข็งอยู่ตัว อันมันต้องใส่ข้างล่างด้วยนะ กุ้งอ่ะ
เดี๋ยวคนเอา ใส่ข้างบนเดี๋ยวคนเอา
จ้ะ
ใส่เยอะไหม
ก็ใส่ไปนั่นแหละตัวใส่ไปเถอะ ใส่ไปเถอะเพราะว่ากุ้งเปล่าทำไปเยอะแงวออกมาใส่ไปให้เต็มๆนั่นแหละตัวเดี๋ยวก็สลัดเอาใส่ไว้ข้างๆก็ได้ตัว
สลัดอะไรอ่ะ
นั่นแหละสลัดนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราก็
เอา
เอาไอ้นั้นไว้ข้างๆด้วยก็ได้ เพราะว่าบางทีเขาจะบางทีเขาอาจจะกินผักกันอีกไง
ไม่เอาคนไงป้าเวลาจะกินแล้วค่อยอันนี้
จ้าจ้าคนเออนั่นแหละเอาเลยตามสบาย เอาไปสบายสบาย เนี่ย เป็นบ้าแล้ว เขาต้องใส่คืนแล้วแก <laughs> เขาไปใส่นู่น
วันนี้นี่นะคะอาหาร ออเดิร์ฟก็คือสลัดกุ้งนะคะ สลัดกุ้งนะคะเดี๋ยวมีน้ำสลัด แล้วก็มีแตงกวากับ ผักสลัดมีหอม นี่นะคะ วันนี้มาทานข้าวบ้านยายอีทนะคะทุกคน วันนี้อาหารออเดิร์ฟของเรานะคะ ก็จะเป็นสลัดกุ้งนะคะ สลัดกุ้งทานกับน้ำสลัดค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีแขก มีฝรั่งคนหนึ่งนะคะ เพื่อนฝรั่งนะคะทุกคน นี่ยายอีทจัดโต๊ะได้สวยงามมาก
Det havde kraftedeme været smart, nu er det ikke til telefonen med ud, mand. For fanden da.
มันให้มันขอเตือน
Det tror jeg helvede, når man har været ude, ikke? Det er altså ikke noget, jeg har boremaskinen med for.
Nå, hvad så? Hvad har du gjort med din?
Hvad?
Hvad har du gjort med din mund? Den der
Jamen det er fordi, når her?
Du smil for mig, eller griner for mig i går.
Ja,
Det tænker jeg nok.
jeg tror det er det.
ใกล้จะได้กินแล้วค่ะทุกคนเนี่ยใกล้จะสุกแล้วมันฝรั่งอบ มีเบคอนกับถั่วด้วยนะคะทำซอสนะคะยายอีทกำลังทำซอสค่ะ เดี๋ยวมารอตอนสุกแล้วนะคะ
Hvor fået for os jo.
ซอสเริ่ม
Ja.
เข้มข้นแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยังใส่ได้อีกจ้ะ
ฮะเอาใส่อีกเหรอ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชื้อไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
ยายอีทำซอสนะคะทุกคนฮะ
Det er rød. Nej, jeg skal ikke fortælle noget.
ฝรั่งเขากินในนั้นนะคะทุก คนเขากินไวน์นะคะ
Jeg kender ikke det her.
ไอเตนเดียโฮอะไรวิ
Rød.
โฮไวน์แดงนะคะนี่มาดูวิธีการแกะ
Jeg skal lige finde ud af, hvad fanden det er.
อะไรเปิด ขวดไวน์นะคะทุกคน แม่บ้านเดนมาร์กไม่ได้กินนะครับทุกคนกินแล้วปวดหัว นี่วิธีการ
ถ้ามันชุดไปก็เดี๋ยวใส่
เปิดขวดนะคะนี่เขามีเครื่องนะคะทุกคน เครื่องเปิดทันสมัยมาก
Kan du huske det?
ฮะดิ
Hvad?
Kan du huske det, hvad du går?
Ja.
Hvor du blev dygtig, hva'?
Det var lige den der, ikke?
Er det kold vin eller
Ja, 16 grader, 16-18 grader.
er det god? Nå. Hvorfor skal det være kold?
Det er fordi, så smager det bedst.
Nå, er det ikke varmt, det smager?
Nej, det var i gamle dage.
Nå.
Nej.
นี่นะคะ วันนี้ยายอีทเขาทำสเต็กเนื้อให้ทานนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนเนี่ยสเต็กเนื้อ ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ
Dufter godt.
Dufter det?
Det dufter godt.
เดี๋ยวเอาไป stege på pande นะคะ ไปทอดบนกระทะดาดกระทะนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูฝรั่งเขาจะชิมไวน์นะคะทุกคน ว่าจะรสชาติ Hvordan smager?
Den er rigtig god. Meget fin.
บ่มังเปอร์เซ็นต์
14%.
14% นะคะ เอาแบบแช่เย็น
Kødet godt nok.
Ja.
Det er helt fedt. Men er du slukket det dernede?
Hvad?
Er det slukket?
Ja. Hvad tænker du? Skal vi have mere salt og peber på?
เนื้อสเต็ก
Ja, jeg tror, du skal lade det blive.
Er det dit glatting? Ja.
Jo. Det er rigtigt.
Der vil jeg have kødet den lidt tykkere.
Hvorfor?
Skår ud.
Nej.
Det er måske 200, 250.
Hvorfor?
Fordi den er for tynd. Er det ikke det?
ตอนนี้ก็มากินกาแฟกันนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้วค่ะ
Åh,ตายแล้ว ป้าลบไปนั้นไปแล้วตัวที่กินกาแฟ
นี่ค่ะมีไอติมของหวาน เฮ้ยโอมชิม เปิดให้หน่อย
ที่ดูโอม กิน
Skal jeg åbne den?
เย้ ไอติมถั่วนะคะ อร่อยมาก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.